ว่าไฟแล้ว
ครับผม
ผมจะให้สร้างฝ้ามาเก็บฝ้าผมไม่ได้เก็บงานไฟผม
แบบนี้มา 2 ครั้งแล้วครับยังไม่สำเร็จ หลอดเสียหมดเลยครับต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยถอดลงมา แกะทีละเม็ดทีละเม็ด หลอดขาดหมดครับ งานช้างเลยครับผม ต้องแกะเอากลับลงกรุงเทพครับ เปลี่ยนสายไฟใหม่หมดเลย หลอดไฟใหม่ เดี๋ยวพาไปดู ตัวที่ติดเสร็จที่มันติดนะครับผม อันนี้ก็ติดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเปิดไฟดูก่อนครับผม ดูว่าติดหมดหรือเปล่า อันนี้ก็ว่าติด โอเค ติดวงเดียวนี่ก็ได้
เป็นสเต็ปไปแล้ว
ติดหยังติดวงเดียววงกลาง อันนี้ก็ติ
ที่หลายเลยวะ
ดวงเดียววงกลางครับ งานเข้าอีกแล้ว น่าจะได้แกะไฟออกทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูตัวชุดนั้นก่อนนะครับ ดูสิ
อีกวงเดียว
อันนี้ก็ติดวงเดียวอีกติดเปิด ติดวงเดียวเหมือนกันไฟอะไรเนี่ย
เอา อีกวงเดียวปัจจุบัน ตัวไหนวงเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก็ขาด งานช้างครับผม ขาดหมดเลยทั้ง
เนี่ย
ข้างล่างทั้งข้างบน
ดีแต่ว่า
แล้วเป็นผู้ซื้อมาอีกกัน30,000
แนะนำซื้อ
ครับผม ต้องถอด ถอดหมดเลย หลอดเสียหมดเลยครับต้องถอดแล้วก็ไปเปลี่ยนหลอดไฟใหม่หมดเลย
ตอนมันหายไป
แล้วก็จะถอดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับนี่ไงครับ
ทีละเม็ดทีละเม็ด
ทีละเม็ด
ถอดความเลย
จะถอดแล้วไปสอง
มันถึงจะ
ต้องใจ
ใส่หลอดไฟได้นะครับผม
ในห้องเดียว
โอเคครับถอดกันเลยครับผม
เดี๋ยวครับเราต้องห่อก่อนครับ
นี่มากับช่างเดชนะครับ ช่าง มือหนึ่งของทีมงานเรา
ช่างใหญ่
เดี๋ยว
เราต้องคุมไว้นะครับกันฝุ่นกันฝุ่น
ช่างปูนช่างปูน
กันเป็นรอย
อ๋อ
ตัดลวดสลิงเลยครับผม มันจะได้เวลาเราเอามาติดมาใส่ใหม่แล้วมันจะง่ายกว่าเยอะ
เยอะแยะ
เพราะว่ามันหนักมากครับ หนักน่าจะเป็นตันนะครับไฟชุดนี้
ใส่ถุงมือวินเอาถุงมือมาใส่ มันจะบ่อนนะเอามาอีกข้างหนึงนะ
แล้วค่อยมาต่อเอาที่นี่
ไอ้แมวหลงจ้องหลัง
นี่ครับ เหลือ4 วงครับผมวงใหญ่
บันไดหน้าหนักมา
ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปอีกครับผม
โอ้โห
นี่ครับเอาลงหมดแล้วครับผม
ถ่ายรูป
โอเคครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับ